ยิงทีเดียวซ้อนสอง ปลาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อยู่นะครับซ้อนสองเลย ยิงทีเดียวสองตัว ครับ กับลูกดอก4 มิล แล้วก็ปืน นี้ นะครับ มือสอด รางสแตนเลส ครับหมายก็ใต้สะพานนี้นะครับในคลอง ปลาเยอะมาก ยิงเมื่อกี้ได้สองตัวเลย ยิงที่เหลือสองตัวกับปืนกระบอกนี้ เช็คยอด เช็คแต้ม อันนี้โดนเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 20ตัว ช่อนตัวหนึ่ง ช่อน21 20ตัวเน้นๆ